สวัสดีค่ะพบกับช่องปราณปริณ Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ The Field Animal Dream ค่ะ
ที่ไหนคะ จังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เรามาทำอะไรคะ
มาเลี้ยงสัตว์ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปเข้ากันเลย ให้อย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหมเนี่ยเขย่าให้แบบนี้ไม่ต้องสูบเขย่าเขย่าเอา
เออเออ
แล้วก็กินเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ
โอ้ยเอ้ยตะก้ร้าถอยก่อน
ปินถอยปินถอยปินถอย
เอ้ย เอากดเอาไปไว้ที่กินนะ
<laughs> ทำไมมันต้องรุนแรงอ่ะ
กระจายไปเอง
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยไม่เอาไม่โยนเลย
โอ้
มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวขี้พังหมดนะ
ก็ให้
เด็กสวยๆอ่ะ
ดูดิเปียกหมดเลยทั้งห้าทั้งหัวเลย
เป็นเร็วเร็ว
นี่เห็นไหมให้นะตัว
มันหิวเร็วเร็วเร็วเป็นแล้วเป็นจะเหยียบแล้ว
น้องปาน น้องพี่เนี่ยเดี๋ยว
ปินดูซิใช่เต่าไหมเนี่ย มันแม่ว่ามันเหมือนสับปะรดนะ
โอ้ย อีเต่า
เฮ้ยมากินใบผักพวกนี้นี่เอง
พี่ปานนี่เรามาดูตัวอะไรคะมาเร็ว
ตอนนี้เรามาดูเต่ากันค่ะ
นั่งนั่ง โอ
ตัวเล็กๆหยิบให้ดูไหม
้ อะดิ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เล็ก
มันกำลังกินอยู่เลยนะเนี่ย ไปขัดจังหวะมันกินหรือเปล่า
ก็นี่ไงเอามาให้มันไงอ่ะจะได้ไม่ต้องแย่งพี่ๆกิน
มันไม่กินหรอก
ไม่เดี๋ยวมันแย่งพี่ๆกินไงมันกลัวพี่ๆตัวเองถูก
อันนี้ไม่ต้องมันกินผักอยู่เห็นปะมันมีผักกินแล้ว
เอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิ
สวัสดี
ไป
สวัสดี
กินไหนคะ
เออต้องให้เดินมากินแล้วค่ะ
ไป
เอาปินให้มันกินสิ
ปล่อยให้มันกิน เฮ้ยนี่ตัวเล็ก นี่อาหาร
กินอยู่นะ กินแค่นิดเดียวเนี่ย
เดี๋ยวยืนแถวนี้เลย
กินไหมกินไหม
นี่หน่อยนึง
กินอยู่เนี่ย
โอเค
บ่อย
ของเล็กๆนี่อยู่ฝั่งนั้นหมดเล
<laughs>
ย
มันกินของปินป้อนด้วยนะ
โอ๊ยโอ๊ยมันจะปีนไปกรง
ยุบยับไปหมดเลยอะ อุ้ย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 ปุนหงายท้อง ทำไมมันหงายท้อง ช่วยมันหน่อยแล้ว
อยู่เฉยๆก็หงายท้อง
สงสัยตัวใหญ่ทับ
เจ้าเตี้ยเอ้ยเจ้าเตี้ยเอ้ย
อ๋อ
อ่ะเดินดีๆดิ
น่าสงสาร โอ้หงายท้องเลย
ไปโดนปูแล้วก็เอง
กินตรงนี้
เออเอออาจจะโดนปูนแล้วหงายเองอ่ะ
ระวังเหยียบขี้เต่านะ
ใช่ขี้เต่ามันเพิ่งขี้สดๆจากตูดแล้วที่เราเห็น มันจะข้ามมาฝั่งนี้แน่เลยเดี๋ยวพามันข้ามดีกว่า
ไอ้ตัวนี้แสบขึ้นทับเลย ไม่ให้ใคร
ใช่
ให้ตอนนี้มาขอกิน
ขึ้นทับเลย
อ่ะอยากกินใช่ไหม
ระวังเหยียบนะระวังเหยียบนะ
อ่ะกินดิ
เจ๊เจ๊เจ๊ลงมาก่อน
กินดิ อ่ะนี่ไงมันกินอยู่
ให้คนอื่นกินบ้างเจ๊เจ๊
แม่ดูสิ
ไหนไหน
ครับ
หนูให้มันจากกับมือเลยดูสิอ้าวอย่าไปแย่งอย่าไปแย่งกันอ้าวคนละใบคนละใบ
ไหนไหน โอเค
เออวางไว้นะ
มัวแต่มองไม่กิน
วางไว้ให้นะ นี่โว้โว้สองตัวมีสองตัวไม่กินมือนะ
โอ้
โอ๊ย
โอ้
ออกไปออกไปชิวชิวชิว
ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
น่ารักดีอ่ะ
ชิวชิวเอาไว้จากหัวไว้ให้ฉันนะ
สลับกล้องยังไง
หมดเลย
นางแบบอันนี้นางแบบอันนี้ตากล้อง
นะ มาไอตัวนี้ไอตัวนี้เดี๋ยว นี่ ไอตัวนี้ ยืดให้มันยืดให้มันแบบนี้นะเดี๋ยวดูพี่นะ
อ่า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 
ตอนนั้นเป็นยังเอา
อ่านตัวนี้ เฮ้ยมันมาเพียบแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ปินจะเอาอ่ะ
แบมือปินแบมือ
ไม่เอา
นี่ปินแบมือนี่เดี๋ยวพ่อใส่มือพ่อนะ
ให้ตัวไหนเอาตัวไหนเอาอ่ะ
หลายๆเม็ดหลายๆเม็ด
เชิญเชิญเชิญ
หลายๆเม็ดหลายๆเม็ดดูนะ
หนูอยากได้ sun conure สีส้ม
อ้าว ก็แม่ไม่หยิบจากมือพ่อดูนะ
กระบอก กระบอก เดี๋ยวขอหน่อย
มันหล่นแล้วเนี่ยปินหยิบที่หล่นปินไม่จับอย่างนั้นเนี่ยที่หล่นตรงเท้าปิน
นี่ไหม โอ้ มาแล้
หันหาแม่หน่อยหันหาแม่หน่อย
ว นี่ค่ะนกมันมาแล้วหนึ่งสองตัวเล
เก่งน้องปานเก่ง
ย น่ารักดีอ่ะไปอาหารหมดแล้ว
ไม่ต้องข้างในก็ได้ข้างนอกนี่แหละ
เออ
ปินให้อีกเนี่ยปินให้อีก
ป้าเห็นไหม ง่ายดีชอบชอบชอบเฮ้ยไม่คิดว่าจะกลัวน่ากลัวซะละ
ตัวไหนตัวไหนปินให้ปินให้ปินให้ ปินให้ตัวไหนให้ตัวไหน
หงดำหงดำหงดำ
มีนกยูงด้วย
ตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นก็ได้
นกยูงขาวด้วย
ตัวเดิมตัวเดิม ตัวนี้เขาขอ
โอ
อ่ะ ขึ้น้มาขึ้นมา
เราเป็นตัวนี้
ตัวนี้เอาขึ้นมาโอ้
มาของตัวเลยอ่ะ
อ่ะเป็นยังไหมแบมือ
เลย
ไม่เอา
แบบนี้ไงมันขึ้นมือได้ ถ้าข้างในมันน่าจะป่วนถึงก้านขึ้นหัวเลยนะ
โอ้ข้างในน่าจะโดนลุมนะแม่ว่า
เดี๋ยวเขารออยู่เนี่ย
อยู่ข้างนอกเลยแหละดีละไป
สวัสดี
ปล่อยมันปล่อย
ปีนให้ตัวนี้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 
สวัสดี ปินให้ตัวนี้แล้วตัวนี้ใจดีตัวนี้ใจดี
สวยเร็ว เร็วเร็วเร็วใครให้เร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
โอ
โอ้ย
อ่ะเปลี่ยน้ตัวเปลี่ยนตัว
โอ้ยอ่ะให้อ่ะให้มัน
ให้มัน
หัวพ่อเลย
ให้มันหัวพ่อมันก็
ได้
ส่องดิ
มาค่ะ
วางเป็นหัวพ่อ
แล้วตอนนั้น
ให้โอ้ เอาฝุ่นขอเพิ่มหน่อยเอ้ย
แต่ไม่ต้องเข้าแล้วนะ
มันเกาะหัวหนู
ไหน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 
ดูมัน ดูมัน
ที่บ้านยิ้มหน่อย
คิดว่าหัวหนูเป็นอาหารเนี่ย เฮ้ย
อยู่ไหม
ปล่อยค่ะถือให้หน่อย
ฝุ่นนะฝุ่นแมสออก
อยู่กับพี่แล้วอยู่กับพี่แล้วมานี่
ออกไม่ทัน
โอเค
แม่มาค่ะ อะไร
เอาปุ่นเป็นไงบ้างโดนลุม
ตัวแบบนี้แหละหนูบอกแล้ว
น้องปานให้บนหัวปูนหน่อย
มานี่ ได้
ไม่เดี๋ยว
แต่มันจะเลอะหัวปุ่น
มันจะกินหัวปุ่นเออเดี๋ยวมันจะเลอะ
มันจะ
นี่นก
หัว
ขี้ใส่แม่
ตัวสีส้มๆเนี่ยเขามาขอเนี่ย
ใช่ตัวสีส้มๆมาขอแล้ว
เฮ้ยเธอ
กินไปให้ตัว มันอยู่ในโพรงหมดเลยไง
นอนยังทำไมไม่มาเลยอ่ะ
โอ้ทำไมไม่มาเลยอ่ะ
อดเลี้ยง
นี่ไงเลี้ยงกระต่ายตัวนี้
มาแล้วมาแล้วปินมาแล้วนี่
ไหนไหน
นี่นี่นี่กินไหมกินไหมเธอ
มันกำลังขุดอยู่อย่าไปกวนเขาขุด นี่แค่นี้
เย้ อ้าวมันเอาไปฝังล่ะ
มันเพิ่งตื่นมั้ง
มันไม่กินอ่ะกระต่ายไม่กินเดี๋ยวไปเลี้ยงอย่างอื่นปะ
ป่างั้นไปเลี้ยงแกะดีกว่า
ไหน
ดมก่อนเรียก
กินอยู่เมื่อกี้มันก็จะกินแล้วเนี่ย
เหมือนเขาปล่อยคู่ไว้ผสมพันธุ์นะสอง
แครอทนะแครอท
ใช่
ใช่ตรงนี้เขาให้เงียบๆด้วยเขาบอกว่านกก็กกไข่ด้วยอ่ะปะ
นกก็เรียนหน่อยนกเขาดู เอากินกินกิน
ตัวนี้มาขอแล้วพี่ปาน
กินอยู่เป็ดก็กินเดี๋ยวให้เป็ดฝั่งนู้นนะ
มาแล้ว
ไม่กินหรอ นี่กินเพื่อเลย
มาแล้ว มาเร็ว มันจะให้เด้อ
อันนี้กองเชียร์เหรอคะ คนนี้กองเชียร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ่ะระวังลูก
ให้มันจัง
อุ้ยอุ้ยมันแย่งกันพี่ปาน
มันแย่งกัน ให้เพิ่มไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแย่ง มีเยอะ
เนี่ยตัวนี้มันก็มาเกาะขอบไอ้ตัวข้างนอก
ดีเอาไหมไปเลี้ยงไหม
อันนี้ นกยูง
อ๋อเป็นนกยูง
เอ้ย มันลงไปแล้ว ดึงไม่ไหว นี่ก็มันไม่ไหวจริงๆ
ระวังครับโอ้โหโอ้โห
โอ้ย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 เอาไปเลยหนีไปเลยอ่ะ
พี่ปานมันกรงมันถึงกัน
ยุงขาว
ลงมาถึงแล้วเนาะโอเคไม่ต้องให้
เออ
นะพี่ปาน
โอ้ย โอ้ย
ปาน
โอ้ย
เอาไปครึ่งหนึ่ง
ตัวหนอนเมื่อกี้จังเลยอะโห้ย
โดนนิดหน่อย
ครึ่งหนึ่ง
เจ็บไหม
หนึ่งนะ
ครึ่งหนึ่งก่อนเออ
โอ้ยนี่ตัวเนื้อตัวน้อยมันออกมาพี่ปาน
อ้าว
ตัวน้อยออกมาเร็วเร็วเร็ว
มันหลุดออกมาได้ยังไง
มันมุดออกมาได้มีช่อง
ตัวน้อย
มันมุดออกมาช่องข้างล่าง
ให้แพะตัวใหญ่ให้เดี๋ยวว่าแพะตัวใหญ่
เอาปินเอาตัวเล็กปินให้ตัวเล็กก็ได้
แม่มีตัวตาบอดด้วย
เดี๋ยว
เหรอคะตัวไหนตัวเนี้ยเหรอ
เนี่ย ไอตัวข้างล่างเนี่ย
โอเค
ตามันกินไหมดมก่อนดมก่อนกินไหมหนูกินไหม
ไม่มีแล้ว
สวัสดีค่ะ
คุณ ขึ้นเหนียวขึ้นเหนียว
อิ่มแล้วมั้งคะ
ขึ้นเหนียวขึ้นเหนียว
สงสัยค่ะ โอ้ my god ต้องไปอาบน้ำนะ
มันจะกินหญ้าดูหญ้าสิเต็มตัวมันเลย
อะไรนะบอกมันว่าอะไรนะ ต้องอะไร
ไป
อาบน้ำ
ให้อาบน้ำ
อ๋อเพราะอะไรคะ
แล้วก็ตัดขน
ตัดโคนด้วยไหม
เพราะว่ามันเปื้อน
หมดเลยก็อยากกินอย่างนั้น กินแครอทนี่ เอ้ย จิกแรงเหมือนกันนะ
นกกระจอกเทศตัวน้อยอ่ะ
แต่นกยุงจิกแรงกว่านกกระจอกเทศอีกนะ
แม่อุ้มดูหน่อย
ว้าวว้าว
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงแป๊บนึงหนู เอาพี่ปานอีกอันนึงพอละ
เดี๋ยวให้เต่าบ้าง นึกว่าตรงนี้เป็นเต่านะเนี่ย นกกระจอกเทศ
เหรอคะ
ตรงนี้ไข่บอยจังเลยฮะ ได้
เขาให้เสียงเบาๆไงลูก
นะ
เดี๋ยวจ้าที่บ้าน
น่ากลัว
เฮ้ยมันจะ
นู่น meerkat อยู่นู่น meerkat อยู่นู่น แม่มีแคท meerkat อยู่นู่นเฮ้ย เต่าต้องอยู่แถวนี้แน่เลยแม่มีป้ายเต่า แม่หนูเจอเต่าตัวใหญ่แล้ว
อันนี้เต่ายักษ์เมื่อกี้เราเลี้ยงเต่าเล็กไปแล้วใช่ปะ โอ้โห ยักษ์มาก แล้วมันจะไม่เคลื่อนที่มากินของเราละสิ
นู่นสองตัวนู้น
มันเคลื่อนที่ไม่ไหวหรอก
เอาไปสองนู้นตัวสองตัวนู้นป่ะ
เฮ้ย ให้หนอนได้อย่างเดียวค่ะโอ้ เอาให้หลอด ไม่ได้มันกินแบบนี้ มากินหน่อย
อืมกินแล้วโอ้
นี่ไงโอ้
เอ
ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่ไม่ใช่เล่น อ้ำ อร่อย เดี๋ยวแม่ต้องไปกินเอง
กินได้ไหม
กินได้เห็นไหม
คุยงาน
โอเค
คุยยาวเลยคุยยาวแน่เลย
อ่ะพี่ปานป้อนมันอีกสิมันกำลังอร่อยเลย
ไปไหนอ่ะ
พี่ปานมันกำลังอร่อยเลยป้อนมันอีกกระเจี๊ยบเรามีเยอะ
อยู่ด้วยกันเดินมา ไม่ค่อยมีคนมาข้างหลังไง
ใช่ที่เรากักมาให้มันกิน
พอเขาเตือนเราไง มันเกือบกินเสื้อหนูแล้วจ้ะ
อ่ะหยิบหยิบ
อันนี้อันเล็กอ่ะไม่ค่อยกล้าเลยอันเล็ก
ไม่เป็นไรมันไม่กัดมือหนูหรอก โอเค
โอเค เรียบร้อย
ปินเป็นคนขี่เต่าเหรอคะ
ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปานปิน Channel อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ